ฮัลโหล รอคนเข้ามาอยู่นะคะ จริงๆตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละ แต่ว่า ลืมไปว่าบอกแฟนคลับว่าจะมาไลฟ์สองทุ่มก็เลย ก็เลยไม่เป็นไรไลฟ์ตอนนี้ก็ได้นะคะ คือวันนี้ไข่มุกอะ อุ๊ย มีคนมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ เบลโล คือวันนี้ไข่มุกก็จริงๆอะสั่งลองสั่งโอมากาเสะมาแบบ เดลิเวอรี่ อะ คือไข่มุกอะเคยไปทานโอมากาเสะครั้งหนึ่งกับน้องเจนกับปันแล้วก็พี่เชอใช่ไหมคะที่ร้าน แล้วแบบมันมันอร่อยมาก แล้วก็ช่วงโควิดอ่ะเขาก็ มี เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เดลิเวอรี่ หรอ คือทำเป็นเหมือนแบบเบนโตะใส่กล่องมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือครั้งนั้นอะเป็นครั้งแรกที่ไข่มุกได้ลองกินใช่ไหม ครั้งเนี้ยไข่มุกก็เลย สั่งมากินที่บ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องไปกินที่ร้านแบบ คนเดียวเหงาหงอย เออจริงๆอันนี้ก็ สั่งมากินคนเดียวก็เหงาหงอยเหมือนกัน แต่ว่าเหงาหงอยแบบอยู่บ้านมันก็มันก็ดีกว่าเวลาออกนอกบ้านแล้วต้องไปทานข้าวคนเดียวถูกไหมคะ <laughs> ใครเป็นไหมอ่ะ รู้สึกว่าเวลาไปทานข้าวข้างนอกคนเดียวรู้สึกเหงามากอ่ะ ซื้อมาทานที่บ้านแบบยังรู้สึกว่า สบายใจกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะ ฮัลโหล กินข้าวกัน ใช่ จริงๆอ่ะ ไข่มุกอ่ะ หิวข้าวตั้งแต่แบบประมาณห้าหกโมงแล้ว แต่ว่า ยังไม่กินนะคะ เพราะว่าลืมไปว่าบอกแฟนคลับว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอนสองทุ่ม ก็เลยคิดว่าจะมากินตอนนี้นี่แหละค่ะ กดอัลบั้มสามแล้วนะ เจอกันทูช็อตนะคะ เจอกันค่ะ ก็ ซิงเกิลไม่ใช่ซิงเกิล อัลบั้มที่สามก็บอกชื่อเพลงไปแล้วเนอะว่าโลตะพี่ผู้น่ารักมากเลย ไข่มุกอะเอาจริงไข่มุก spoil นิดนึงละกัน เอ้ยหรือจะไม่ spoil ดีนะอะ spoil นิดนึงก็ได้ <laughs> คือกลัวแบบว่าคนบอกว่าไข่มุกเป็นคนที่ชอบหลุด spoil บ่อยใช่ไหม แต่เอาเป็นว่า ครั้งนี้ spoil ให้ตื่นเต้นนิดนึงละกัน เพราะว่าชุดเซมบัสึวารุตะพีโพอะน่ารักมาก คือ ตั้งแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาตลอด ระยะเวลา เออสามเกือบสี่ปีนะคะ ชุดเซมบัสึไข่มุกชอบชุดซิงเกิลนี้มากที่สุดเลย แล้วไข่มุกก็รู้สึกว่า เออ เสียดายนะ ที่แบบไม่ติด ไม่ติดเซม ไม่ติดเซมอันนี้ แต่ก็รู้สึกว่าดีอย่างน้อยก็น่าจะได้ใส่ชุดนี้ออกอีเวนต์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเวลาไข่มุกไปออกอีเวนต์นะคะ ช่วยถ่ายรูปเยอะๆด้วย เพราะว่าไข่มุกชอบชุดซิงเกิลนี้มาก เอ้ย ชอบชุดอัลบั้มนี้มาก ก็นั่นแหละค่ะ เป็นยังไงทุกคนก็ต้องรอดูลุ้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาถ่ายทำ เอ็ม วี ไปหรือยัง แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ก่อนๆนะ เห็นเขาซ้อมเต้นกันอยู่นะคะ ผมยาวจังเลยใช่มันยาวขึ้นแล้วค่ะทุกคน ตอนที่ต่อใหม่ๆมันยาวประมาณนี้ใช่ป่ะ เออประมาณนี้ เพราะว่าทุกครั้งเวลาไข่มุกต่อไข่มุกก็ต่อความยาวเท่าเดิมคือแบบ ประมาณสิบห้า ไม่ใช่สิบสิบแปดนิ้ว ก็คือจากจากเนี่ยจากปมเนี่ยมาถึงเนี่ยสิบแปดนิ้วแต่ว่าพอมันยาวขึ้นเรื่อยๆมันก็ นี่มันก็ยาวมาถึงนี้แล้วนะคะ ใช่ชุดน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบเซ็กซี่นิดหน่อย <laughs> ฮัลโหลคุณไข่นี่เรามาทานเบนโตะกันเถอะ มันเป็นแบบนี้เราสั่งมาทานที่บ้าน น่ากินไหม น่ากินมากเลยทุกคนเราต้องแบบอดใจรอตั้งแต่แบบประมาณห้าโมงเย็นเพื่อที่แบบ จะมาทานดินเนอร์พร้อมกับทุกคนในไลฟ์นี้นะคะ เออเราทานอะไรก่อนดีนะ เออเริ่มจากไข่กุ้ง ไข่กุ้งเป็นไง เริ่มเริ่มต้นด้วยไข่กุ้งเลยโหดไปไหม อุ๊ยมันติดกันแล้วอะน้องแบบน้องติดกัน <laughs> จริงๆไข่กุ้งเนี่ยสำหรับไข่มุกรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มที่ดีมากเลยอะแบบด้วยความที่มันเป็น อะไรที่มีความเค็มโดยธรรมชาติอะพอกินคู่กับ เออเนื้อสัตว์เนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นมากเลยอะ อืม อืมอร่อย ผมกินข้าวแล้ว ดีค่ะเพราะว่ากลัวแบบมาไลฟ์ดึกกว่านี้แล้วทุกคนจะแบบทนหิวกันไม่ไหวนะคะแล้วก็แบบไข่มุกทำร้ายมากเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าคิดว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะ กินข้าวกันหมดแล้วหรือยังทุกคนกินข้าวหรือยังคะ <laughs> อืม เนื้อปลานะคะ ข้างล่างนี้ก็มีข้าวด้วยค่ะทุกคน เป็นข้าวที่แบบ ใส่เห็ด อืมอืม อร่อย โอ้ยชิ ไข่มุก กินแล้วครับ ดีที่กินข้าวกับผัดกะหล่ำปีอุ้ยทำไมกินแค่สองอย่างเองน้อยจัง ต้องกินเอ่อ อาหารอื่นๆด้วยนะคะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อืม ทูช็อต อยากได้ชุดแคนดี้ใน theater ใช่ไหม เออ ตอนแรกอะไข่มุกคิดว่า ยืมชุดที่แสดงใน theater ไม่ได้ เพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบ special มากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนปีนี้เขาน่าจะออกกฎใหม่แล้ว เพราะว่า เห็นเมมบางคนก็บอกว่าจะใส่ชุดใน theater อะมา Two Shot ไข่มุกก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอา candy มาใส่ดีนะ แต่ว่าก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอันไหนออกแล้วใส่ candy เข้าไปแทนนะ มันมันเลือกไม่ถูกเลยอะทุกคน และอีกอย่างนะไข่มุกก็รู้สึกว่าชุด candy อะมันแบบมันแอบทำร้ายกันนิดนึงเวลานั่งอะ แบบเพราะว่าเวลา two shot เราต้องนั่งถ่ายรูปใช่ไหมคะ แล้วแบบเป็นเอวลอยบางทีมันจะแบบ ถ้าแบบเรานั่งผิดท่า น้องก็จะออกมายิ้มให้กับชาวโลกนะคะ น้องพุงของเรานั่นเอง ก็เลยคิดว่า อืม จะเอา candy ดีไหม จะ save ไหมนะ <laughs> ท้องร้อง ท้องเราเอง <laughs> อืม ไข่กุ้งอร่อย แคนดี้มันขยี้ใจ ใช่ แคนดี้ขยี้ใจ อืม เป็น sexy candy sexy candy ดีไหม เอาชุด maid ออกใส่ชุด candy เลยใช่ไหม เพราะว่าแบบชุด maid กับชุด candy อ่ะมันแบบมัน feel คล้ายๆกัน ถ้าคิดว่าจะเอา candy มัน ก็น่าจะ ก็น่าจะมาแทนด้วยชุด maid เนาะ แคนดี้แบบนี้มิคุโมะเคยถ่ายกันไปแล้วไงปีที่แล้วไม่ได้มาหรอคะเนี่ยน่าเสียดายมาก ได้เจอเปเป้ไหม จะบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้เจอใครเลย เพราะว่า ตื่นมาก็นี่แหละค่ะ ทำเกจจิ้ง <laughs> เราอยู่ในห้องนี้จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยังนะ ยังหรอกกำลังกินข้าวเย็นพอดี ดีเลยค่ะ จะได้ทานพร้อมกัน อันนี้อร่อยอ่ะ อุ๊ย <laughs> ไข่ ไข่ปลาตุ๋น อันนี้อร่อย มีชุดอัลบั้มไหม อืม จริงๆไข่มุกอะ ถึงแม้ว่าไข่มุกจะชอบชุดวาโลตะพีโพมากแค่ไหนแต่ว่า ด้วยความที่ไข่มุกไม่ได้เป็นเซมบัสึอ่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ใส่ดีกว่า ให้ทุกคนคอยถ่ายรูปให้แล้วกันนะ เวลาไปตามอีเวนต์นะ โอเค โอเค ดี ชุดแซนตี้สีแดงคือที่สุดแล้วจริงเหรอคะ <laughs> ดีใจที่ชอบนะคะ หมายถึง greeting ใช่ไหมที่เราทำ greeting เดี๋ยว จริงๆหรอ ไข่มุกนั่งนับเลยนะวันเนี้ย ที่มีคนส่ง greeting เข้ามาใช่ไหมคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เป็นแบบ แซนตี้ ก็เลย ตอนนี้วันนี้เลยตอบไปแค่อันที่ไม่ใช่ชุดแซนตี้นะคะ เพราะว่า เราลืมเอาชุดแซนตี้มามันอยู่บ้าน รอ รอกลับบ้านนะคะ เราจะตอบ greeting ในชุดแซนตี้ค่ะ โอ้โอ้เย่น้องน้องติดกันน่ะ เค็มแน่นอนถ้ากินทั้งยวงนี้ กินหมด กินหมด ชอบหนูทุกชุดเลยเย้ ยังไม่ได้รับ greeting เลยเหรอคะอืม จริงๆแล้ว ระบบมันอาจจะกำลังทำงานอยู่นะคะแบบว่า ไข่มุกอาจจะส่งไปแล้ว แต่ว่ารอทางเขาเรียกว่าไงอะ คลื่นระบบอะ ระบบทีมงานเขา approve แล้วค่อยส่งไปให้ทุกคน แบบนี้หรือว่าบางทีก็ มันเป็นตามคิวนะคะแบบสมมติว่าใครที่ส่งมาวันแรกนะคิวมันก็จะอยู่ข้างบน ไข่มุกก็จะเห็นก่อนแล้วไข่มุกก็จะตอบก่อนแต่ว่าถ้าใครที่ส่งมาวันหลังๆเนี่ย ไข่มุกก็จะเห็นช้าแล้วก็ยังไม่ได้ตอบนะคะ เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใบ วันนี้ทำไปหนึ่งร้อยใบเหลืออีกหนึ่งร้อยใบโอ้ยเสียงแหบ <laughs> คนอะไรกินแล้วแก้มตุย เราเอง เราไม่ใช่กาตุยแต่เรา แก้มตุย ชุดเยาวราชเป็นชุดกี่เพ้าค่ะ กี่เพ้าที่เราตัดเองด้วยเนาะ เราไข่มุกคูจังแกะกุ้งให้ในกรีตติ้งอยู่นะ อืม เราบอกว่า อันนี้มีกุ้งด้วย กินกุ้ง กินกุ้งไป แกะกุ้งให้ แกะกุ้งในชีวิตจริง อุ๊ย เอาทิชชู่อยู่นี่ ยิ่งเคี้ยวยิ่งกลมอืมงอนแล้วนะ หกหมดแล้ว ได้ greeting แล้วแอบแถมจุ๊บจุ๊บมาด้วย เอ้ย อ่านยังไม่ทันจบเลย แอบแถมน่ารักจัง ว้าย เกิดผิด เมื่อกี้ใครเห็นเตียงนอนแล้วบ้าง เขินจุง ยังไม่ได้พับเลย ตื่นมาก็ ทำนู่นทำนี่ แล้วก็นอนเล่นบนเตียงนั่นแหละทั้งวัน รับ greeting เหนื่อยก็นอน เหนื่อยก็นอนแล้วก็ตื่นมา ตอบ greeting แล้วก็ตื่นมากิน <laughs> แค่นี้เองหนึ่งวันของไข่มุก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ๋อ แล้วก็ เออถ่ายรูปลง ไอ จี เลยค่ะ ใครยังไม่ได้เข้าไปดู เอ่อ รูปล่าสุดใน ไอ จี ไข่มุกนะคะ ไปดูกันได้เลย จริงๆอ่ะ ถ้าไข่มุกออกกำลังกายนะ แบบเพิ่งออกกำลังกายมาใหม่ๆเลย แล้วถ่ายอ่ะ มันจะเห็นชัดกว่านี้มาก อันนี้คือแบบว่าใช้แสงพึ่งเอานะคะ พึ่งแสง พึ่งแสงด้วย บวกกับที่มีอยู่ทุนเดิมนิดหน่อยนะคะ ก็เลยดู ดูดีขึ้นมานิดนึง นี่ แกะจุ้ง ใครจะกินกุ้งบ้าง ยกมือขึ้น โอเค พร้อมนะคะ อ้าปาก จุ้งตัวใหญ่ สมมติว่าทุกคนกินแล้ว สมมติว่าทุกคนป้อนเรากลับ <laughs> อร่อยอ่ะ อืม อร่อย ทุนเดิมเลย อย่าเพิ่งหมั่นไส้เรานะ อืม อย่าเพิ่งหมั่นไส้ เอ๊ะ อย่าเพิ่งหมั่นไส้เรา แต่ว่าหมั่นเคี้ยวเราได้ค่ะ จุ้งจุ้งจุ้ง เช็ดมือก่อน หิวเบย หิวเบย กินต่อ เป็นคนชอบกินหมึก อืม ในนี้ไม่มีปลาหมึกอ่ะ ชอบกินปลาหมึกเหมือนกันนะทุกคน ชอบกินซีฟู้ดทุกอย่างที่เป็นซีฟู้ด <laughs> สักกำบอก ใจเย็นนะทุกคน เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ทุกคนหิว แต่เราหิว <laughs> ได้ปะ ได้ปะ มีบัตรจับแก้มไหม ให้จับแก้มมัชเมลโล่แทน หมายถึงตุ๊กตามัชเมลโล่นะ ที่เขามีขายใน Shopee ไม่รู้ยังขายอยู่ปะช่วงนี้เขามีเซลล์ไหมคะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเซลล์แบบเยอะมากเลยอะลดแบบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ นี่แหละ ถ้าอยากจับแก้มไข่มุกให้ให้จับแก้มมัชเมลโล่แทนนั่นแหละเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นแบบ เราเป็นคู่หูกัน ไข่มุกไข่มุกกูจังกับมัชเมลโล่จัง เห็ดไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะหอยเชลล์ หอยเชลล์ค่ะ แล้วมีคนบอกไข่มุกจะงอนไหม งอนสิ ถามได้ก็ต้องงอนงอนมากด้วย มาง้อเลย ต้องมาง้อนะ เข้าใจไหม อืม อืม มีคนถามว่าเมื่อไหร่คลิป cover Hashire Penguin จะกลับมา ไข่มุกมีข่าวร้ายจะบอกทุกคนค่ะ มันจะไม่กลับมาแล้วค่ะทุกคน ไข่มุกก็ไม่อยากให้ทุกคนรอแบบ รอแบบไม่มีความหวังอ่ะ อืม ไข่มุกก็อยากบอกทุกคนว่า จริงๆแล้วมันแบบว่า มันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งแบบตอนแรกไข่มุกก็ไม่ทราบใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบ เมื่อปีที่แล้วไข่มุกก็ทำ cover เพลง Candy กับยูนิตมิคุโมะใช่ไหม จ๋าก็ทำเพลงฮัตโตกะตะไวรัส มิวสิกก็ทำเพลงมิวจิกี้เป็นแบบเวอร์ชันเล่นดนตรีแล้วก็ร้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไข่มุกก็คิดว่า ปีที่แล้วทำได้ปีนี้ก็น่าจะทำได้แต่ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแบบในเรื่องของแบบกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอไข่มุกทำไปโดยที่ไข่มุกแบบไม่ทราบมาก่อนว่า มันแบบว่า มีเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วก็กฎหมายต่างๆมากมาย ไข่มุกก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะคะ ไข่มุกก็เลย คิดว่าต้องลบคลิปออกไปค่ะ ก็ ใครที่ไม่ทันดูก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าก็คิดไว้ว่า อืม อย่างน้อย เราก็ได้ทำมันแล้ว ถึงแม้ว่ามันอาจจะ มีคนได้ดูหรือว่าไม่ได้ดูก็ตาม แต่ว่าไข่มุกรู้สึกว่า อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อ เพลงนี้แล้ว แล้วก็ มันเป็นหนทางที่จะทำให้ คนมาฟังเพลงนี้ในแบบในมุม ก็นั่นแหละค่ะ ถ้ามีโอกาสในอนาคตนะคะ ไข่มุกก็อยากจะ ทำเพลง cover ให้ทุกคนฟังอีก แต่อาจจะไม่ใช่เพลงของ โฟร์ตี้เอท แล้ว ก็ นั่นเลยค่ะ ก็ช่วยๆกันหาด้วยนะ ใครอยากฟังเพลงอะไรก็คอมเมนต์มาใต้รูปหรือว่าอะไรในเฟซหรือ ไอ จี ก็ได้นะคะ ไข่มุกอ่านหมดเลย ก็อยากให้ทุกคน อืม คอย support แล้วก็ฟังเพลงของไข่มุกต่อไปแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไข่มุกจะต้อง ไปก่อนนะ เพราะว่าครูแมนโทรมา ต้องไปรับสายครูแมนก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะ Love you.